ถูกไหมนะคะคุณมนคุณมนฤดีค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณมากๆเนาะนะคะเห็นไหมคะกรรมกำลังตามสนองมันบ้านะคะมันหาพอเขาย้ายไปจะย้ายไปอยู่บางเยี่ยมมันออกมาสักดินสักง้อมันย่านพอนั่มไปเออมันกลัวพ่อมันตามไปนะคะ เอฟ ซี มันกลัวพ่อมันตามเพราะอะไรมันควบคุมพ่อมันไม่ได้นะคะมันควบคุมพ่อมันไม่ได้ทุกวันนี้ตาแกไม่ค่อยเชื่อคำพูดมันแล้วนะคะเมื่อก่อนตาจะเชื่อคำพูดมันเพราะตาบอกว่าจะมีโอกาสเข้าบ้านใช่ไหมวันนี้ตาแกมาอยู่ข้างนอกแกสบายใจแล้วเห็นไหมคะแกมี เอฟ ซี คุยแกมีเงินใช้จาก YouTube แกไม่ต้อง อ่ามันไม่ต้องมาแบนะคะมันอยากได้เงินพ่อมันมันก็โทรหาพ่อมันอันขอเงินไปจ่ายค่าทกสเนี่ยเดือนนี้บ่มี <laughs> แล้วนะคะแม่นะคะไปดู เอฟ ซี มันคอมเมนต์เมื่อคืนนี้นะคะเออนะคะตาไม่อยู่แล้วป้าทำคลิปบอกเมื่อเช้าตาไปอยู่แล้วป้าทำคลิปบอกเมื่อเช้าตาชาญจะไปที่วังเยี่ยมใช่ไหมคะแต่ตาแกไม่มีเงินหรอกแกใช้หนี้แม่น ตาเอาเงินทุกบาททุกสตังค์ทุกเดือนของ YouTube อะไปจ่ายหนี้ธกสให้มันมันเอาชื่อตาน่ะไปกู้นะคะเนาะมันเอาชื่อตาไปกู้ตาก็เลยเพราะตารักลูกไงคะตารักลูกตาก็ต้องเอาเงินไปให้นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังใจเลยที่ให้พี่หนึ่งนะคะขอบคุณมากๆเห็นไหมคะอ่านะคะพี่หนึ่งยังไม่ได้ไปดูที่ไลฟ์ตานะคะวันนี้ดีใจนะคะที่ตาจะไปอยู่ไว้เยี่ยมกับอ่าปู่พองนะคะไปดูโลดนะคะพี่หนึ่งก็จะเก็บเงินซื้อบ้านนอกดาวเล็กๆไปตั้งนะคะเวลานั้นก็จะเข้าไปนะคะตาอยู่กับป้าไม่ต้องไปไถนาให้มันแม่นค่ะคุณจิตออโต้นะคะมันตัวนี้มันออกมาพูดว่ามันปวดเอวเพราะอะไรคะตามกรรมของมันกรรมของมันไง เอฟ ซี กรรมของมันคุณพงพิษขาแม้มันหาว่ามาสร้างความเจริญให้ชาวบ้านมันบอกดูถูกชาวบ้านเอาก็ดูถูกสินะอ่าชาวบ้านนะนะคะเมื่อก่อนนี้นะคะ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์อย่างนี้นะจ๊ะจะบอกให้ปู่ผ่องชวนไปเป็นเพื่อนกันแม่นค่ะนะคะปู่ผ่องชวนตาไปเป็นอยู่เป็นเพื่อนกันคุณมะปรางขาขอบคุณมากๆเห็นไหมคะ อ่านะคะครอบครัววิภาน่ะเขาน่ารักเห็นไหมคะป้าลุงเขามาหาป้าเสือป้าป้าออนเขามาหาเขามาหาป้าอ่าเขามาหา ป้าแตนน่ะไปหานางเอกเห็นไหมคะเขารังเกียจไหมเขาไม่เคยรังเกียจเลยเห็นไหมคะไม่มีใครรังเกียจป้าเลยมีแต่รักป้านะคะมีแต่รักป้าเห็นไหมคะมีแต่รักยายแตนมากขึ้นนะคะตาชานนี่นะนะคะไปอยู่กับอ่ายายแตนที่วังเยี่ยมนู่นแหละนะคะต่อไปเราจะไม่ต้องเรียก ป้าสรรพนามป้าเดี๋ยวมันหาว่าเอาเอาซื้อลูกมันไปทำมาหากินในช่องอีกนะคะเนาะเรียกยายแตนกับตาพลนะคะเออนี่แหละตาพลนะคะเห็นไหมครอบครัวตาพลเป็นไงคะครอบครัวตาพลเป็นคนน่ารักเห็นไหมคะอ่านะคะเข้ามาหาป้าเห็นไหมคะเข้ามาหายายแตนเพิ่นว่าติดปากนะคะเนาะติดปากนะคะเรียกมานานเนาะเขาเรียกมาจะสองปีแล้วนะคะเดือนหน้าเนี่ยก็สองปีแล้วเข้าปีที่สามแล้วนะคะย่างเข้าปีที่สามที่เรามาเป็นกำลังใจให้ใช่ไหมนะคะวันนี้สิ่งที่มันปวดเอวใช่ไหมคะมี เอฟ ซี มี เอฟ ซี ใจดีส่งยาหมองไปให้มันทา <laughs> มี เอฟ ซี ที่ปรารถนาด้วยนะคะบอกมันให้ไปนวดฝ่าเท้าเดี๋ยวจะหายต่อให้มันไปนวดให้ช้างกระทืบมึงก็ไม่หายเข้าใจไหมคะต่อให้มึงไปนอนให้ยักษ์กระทืบมึงมึงก็บอกหายสิบอกให้เพราะกรรมโรคกรรมของมึงโรคกรรมมันกำลังจะมาจริงไหมคะอ่านะคะโรคกรรมยอดมันนางดาพอมันดาพี่สาวมันนะคะเมื่อวานอบตมาใช่ค่ะเมื่อวานอบตแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านมาแสดงความยินดีกับตาพลตาพลจะกลับไปอยู่บ้านเพื่อนๆมาหากันเยอะแยะกลับไปอยู่วังเยี่ยมนะดีแล้วนะคะคุณสุชีพคะอ่าให้ใครได้ที่อยู่ทุกคนอยู่ฟรีๆนั่นแหละค่ะเห็นไหมคะคุณเนมขานะคะคุณหนึ่งถ้าตาอยู่ก็ทำนาให้มันกินอีกแม่นค่ะคุณมะปรางขาไถหอดหน้าให้มันพูนเห็นไหมคะมันเลี้ยงวัวสี่ตัวมันยังไปซื้อเครื่อง มาปั่นหยวกกล้วยให้วัวเลยเห็นไหมความขี้ขลาดของมันค่ะ เอฟ ซี ค่ะความขี้เกียจของมันมันไม่เคยงานหนักเมื่อก่อนพ่อมันอยู่ด้วยมันใช้พ่อมันทุกอย่างอีพอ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  <laughs> ชี้นิ้วมันเป็นลูกมันเป็นลูกมาจากนรกมันจะชี้นิ้วใช้พ่อมันตลอดนะคะไอ้นี่นะคะแล้วมันไม่เคยทำงานหนักตั้งแต่ตายอยู่ด้วยกันมันจะใส่ปากมันจะใส่ปากกับมืออ่านะคะกกอกสงบก็ต่อไปสามหลังก็ย้ายออกไป <laughs> แมนคุณทิม สามหลังต้องย้ายไปด้วยนะคะมันจะได้เงียบนะคนหนึ่งก็ไปซื้อที่ไว้ที่หนึ่งร้อยหนึ่งแล้วนี่ค่ะคนหนึ่งก็ไปซื้อที่ไว้หนึ่งร้อยหนึ่งแล้วนี่นะคะต้องถมตั้งซื้อที่ที่นู่นกำลังสร้างด้วยไม่ใช่เหรออ่า ใช่พอจะมืดมีดบาดมือตาแม่นค่ะคุณจารวันแล้วเข้าเบิงเป็นบอนะคะตาชาญตอนนี้นะคะตาแกมีความสุขแกออกมาอยู่ข้างนอกแกมีความสุขแกไม่ต้องไปกดดันอยู่กับมันมันกดดันคุณตาคุณอาขาหัวใจบวกๆนะคะเห็นไหมนะคะเออนะคะเห็นไหมคะลูกมันออกมาตัวหนึ่งนะคะลูกมันออกมาตัวหนึ่งเห็นไหมคะมันดีใจค่ะ เอฟ ซี ขานะคะเหตุงานก็บ่เคยเหตุงานหนักคนไม่เคยทำงานหนักมีแต่ใช้พ่ออย่างเดียวนะอ่าแค่แบกหยวกกล้วยมันยังมันยังบอกปวดเอวเรียกตาพลยายแตนแม่นค่ะจะได้ได้ห่างจากครอบครัวสางเน่าแม่นค่ะต่อไปเราเรียกตาพลกับยายแตนนะคะอ่า ตาพลกับยายแตนนะคะเขามีความสุขเห็นไหมคะไปอยู่วังเยี่ยมมีความสุขที่ตัวเองตั้งเยอะตั้งแยะที่แค่สองทอนั่นตาให้ที่ปลูกยางบ่จักไรหรอกสามไรค่ะ FC ขาที่ที่ตาพลปลูกยางอยู่ว่ากกอกอะที่ไม่เยอะที่ปลูกละที่ปลูกยางอยู่เห็นไหมคะพอพอยายแตนไปอยู่ที่บ้านกกไอไปอยู่วังเยี่ยมแล้วเห็นไหมคะมี FC เอางัวมาให้เลี้ยงนะคะมี FC เอางัวมาให้เลี้ยงเห็นบ่นะคะที่กว้างพวกเราก็ช่วยกันเลี้ยงไป YouTube อยู่ก็ช่วยกันเลี้ยงไปตั้งฟาร์มตาพ่นยายแตนไปจริงไหมให้มันอิจฉาตาร้อนเลยให้มันอิจฉาตาร้อนนอนไม่หลับกลัวเขาจะมาตั้งฟาร์มแข่งบัดทีนี้นะคะอันเสียงกล้องบ่นะคะพี่นึงอันปิดกระจกลง นะคะ เนาะนะคะขอบคุณมากๆเนาะนะคะที่ให้กำลังใจให้กำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านเลยหัวใจพลังบวกนะคะวันนี้เนาะนะคะทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจลุง ตาพลยายแตนนี่บอเมน พึ่งมาเป็นตอนเขาดังนะคะ FC ขาคุณชนกันแอดมินพี่หนึ่งมาแล้วคุณบัวหอมคุณเอจีนะคะ กำน้ำท่านต่อไปมึงนั่งไล่มึงก็ยังปวดเอวนะคะนั่งไลฟ์สดก็ยังปวดเอวต่อไปให้มันนอนให้มันนอนไลฟ์สดนะนะกูบอกมึงนะจะได้ไม่ปวดเอวไปนอนไลฟ์สดนู่นอ่าอาจะหวัดดีครับ FC คุณตาชาญคุณเหนียวมูลสีรถอ่าคุณชาญขานะคะข้าวเหนียวมูลสีรถมาแล้วนะคะแนะนำให้มันไปนั่งไลฟ์สดนะคะนั่งไลฟ์สดมันปวดหลังเมื่อเช้ามันนั่งไลฟ์สดปวดหลังมันพูดเรื่องอะไรคะมันบอกตาพลกับยายแตนเนี่ยทำใจไม่ได้ที่องค์ปู่จะโดนทุบมัน